ถ้าความสามารถทำไม่ได้ต้องไอช่องขายผมก็ได้นะผมบอกให้อะรถผมต้องกลับมาเดินได้แต่แผลในจิตใจอะมันจะหารักษาหายตอนไหนแค่นั้น
ครับ อ่า โอเคครับผมก็สำหรับใครที่รอนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่เราจะได้มาเจอมาเยี่ยมน้องสนิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่พี่ได้สัญญากันเอาไว้นะครับ ว่าจะพาทุกคนเนี่ยมาดูน้องสนิมนะครับ และก็วันนี้ก็เป็นจริงนะฮะแล้วก็ช่างโตยก็เลยนัดพี่นะครับ มาแกะถอดดูนะครับว่าตรงไหนนะครับ มันเสียหายอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนี่เปิดมาแล้ว พี่โตยสวัสดีครับ ดูวันนี้ฮะเราก็ได้มาเจอน้องสนิมอีกแล้วนะครับผมนี่ วันนี้จะลื้อแล้วนะครับว่าเราจะมาดูว่าเอ่อส่วนไหนเสียหายไปบ้างนะครับ
หลังจากเสร็จเรื่องเสร็จแล้ว
ใช่ครับผม
ร้อยแล้ว หน้าที่ซ่อมกันต่อ
ซ่อมกันต่อ <laughs> อันนี้ติดล็อกเลยนะทุกคนนี่ คือมันหมุนไม่ได้นะคือมันติดตรงนี้ไอ้ตรงบางโคนมันติดกับชุดสีข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เห็นเด่นๆเลยเนี่ยก็คือมีไปละขอบล้อ บอกได้เลยนะว่าว่าคู่แรกของร้าน ประเดิมนะครับทุกคน
คู่แรกของร้านคู่แรกของบิลลี่
ใช่คู่แรกของพี่ของพี่ด้วย
คู่แรกของในชีวิตของบิลลี่
<laughs> มันแดงอีกแล้ว แล้วก็มีขอบล้อนะครับ แล้วก็ซี่ลวด
เนี่ยบอกเลย
สองล้อ
นี่ขนาดเบรกดีช่วงล่างดีทุกอย่างดีหมดยังยังมีแบบนี้สมมุติว่าถ้าเบรกไม่มี
ใช่ครับ ใช่
การทรงตัวไม่ดียางเล็กอะไรทุกอย่างหมวกกันน็อกไม่ใส่
ใช่ครับ
เหลือแต่ชื่อ
น่าจะเหลือแต่ชื่อ อันนี้ถือว่าโชคดีสุดๆแล้ว
โชคดีรถเพิ่งเสร็จรถสมบูรณ์เบรกก็ดี
ใช่ครับ นี่ก็วันนี้คือเราจะมาถอดดูทั้งหมดเลยใช่ไหมครับตัว หรือดูหมดเลยนะครับนี่แต่ที่เห็นเด่นๆเลยนี่ดุมนะครับ
ดุมแตกขอบ
ดุมแตก
หนักไม่หนักนึกว่าขอบขาดเลย
ขอบมันขาดเลยอะทุกคนดูว่ามันชนแรงขนาดไหน แต่เราวิ่งไม่ได้เร็วนะแต่คือแรงปะทะ
บวกกันนะ
มันแรงมันบวกกันอะคือ
แล้วถ้าอย่างละคนละเจ็ดสิบก็บวกกันไปร้อยสี่
โหคือแบบคือมันเยอะมากๆนะ
อย่าพูดดีกว่า ก็โกโปรใส่แล้วไม่ติดไม่เปิดพอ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  ช้ำ
ช้ำเลยแทนที่จะได้ภาพได้วิดีโอ
ในภาพได้นะ
นะ ใช่ นี่ตอนนี้ถอดล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็ช่างตัวกำลังเช็คดูโช้คนะฮะ โช้คก็น่าจะไปใช่ไหมครับช่างตัว
ไปใส่คอไป
โอ้โหโช้คไปแผงคอไปโอ้โห
มันถึงไปได้ เนี่ยไปดูเช็คง่ายๆคือบางคนหน้ามันจะเบียดไปฝา
อ๋อ
ฝาสูบ
นี่นะฮะก็คือ อืมเบียดจริง
ได้พอเบียดปุ๊บ
เบียดเลย
เบียดมันก็ไป
ถ้าปกติมันจะหมุนมันจะ
มันก็จะหมุน
หมุนมาได้อืม ฮะแล้วก็นี่โอ้โห ถ้าตัวจานนี้ไปไหมฮะ
ไม่รู้เดี๋ยวต้อง ต้องขึ้นต้องเช็คในที่ที่ตั้งศูนย์ล้อ
อ๋อ จะเช็คได้นะครับอืม ทุกคนกลายเป็นเศษเหล็กไปเลย ปาดเดี๋ยวดิ ขอบหน้าแดงนะครับผม สวยมากขอบนี้บอกเลยต้องจัดแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาดูโช้ค โอ้ย โอ้ตรงนี้คือแบบว่าเหมือนจะงองอๆช่างตัว
งอยังงอแต่ไม่เยอะ
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ถอดช่วงหน้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามันเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนนะ ดูทุกคน ดูนี่ ว้าย นี่ดูโช้คดูความไอ้โคตรของมัน นะครับนี่ แล้วตัวและ แบบนี้คือเราทำยังไงต่อครับท่านตัว
ไม่ ก็ดัดก็ได้แต่ว่าบิลลี่จะเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนใหม่มันก็ได้ เพราะที่หนักสุดก็คือแผงคอเนี่ยไอ้อื่นเล็กน้อยเองนะ
อ๋อ อืม ก็คือหนักสุดก็คือแผงคอนะครับ ก็คือ ตอนนี้เนี่ยที่คิดแล้วก็คือเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเพราะว่า ไอ้ตรงแผงคอมันเป็นขี้สนิมนะครับเพราะว่า คือตอนล้างอ่ะตอนล้างอ่ะตอนที่พี่ล้างตอนนั้นอ่ะก็คือเห็นสนิมตรงนั้นเยอะมากนะครับผม ก็คือบิ้วกลับมาใหม่ก็คงยากเลยแหละ
บิลลี่ บิลลี่อยากหล่อบิลลี่อยากหล่อ
ใช่ จัดใหม่เลยดีกว่านะครับผม
ไม่บิ้วไม่ยากหรอกแต่ว่าถ้ามันไม่คดอ่ะมันไม่คด
เออ อืมถึงตอนนี้มันคดนะครับก็คือจัดใหม่เลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าเห็นข้างใน อันนี้แล้วมันแบบ เนี่ยดูตรงนี้มันโคตรแล้วนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเอาไปดัดก็ได้ใช่ไหมช่างโตยเออก็ได้ แต่เราจัดใหม่ดีกว่า เอาเป็นแบบไหนดีฮะช่างโตยเป็นมือหนึ่งมือสองดีครับ
มือสองนะไม่ต้องซีเรียสเพราะมือสองใหม่ๆเพียบเลย
มือสองอืม งั้นจัดเลยนะครับช่างโตย
สีวิลลี่ก็จะจัดใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วสีวิลลี่ คิดสีอยู่เดือนนึงนะไอ้อาทิตย์นึงนะเดือนนี้รู้เสร็จป่ะ เราคิดได้ป่ะเดือนนี้
ตอนนี้ก็มีอยู่ในในใจ
ไม่ต้องไม่ต้อง
หมายถึงว่ามีอยู่ในใจแค่สองสีนะครับ แต่ไม่บอกว่าสีอะไร กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ไม่
ไม่ไม่บอกไม่บอกในคลิปใช่ไหมแต่น้องเขาทักมามึงตอบไหม
ไม่บอก ไม่อันนั้นคือคนอันนี้ไง
แต่คนอะไรเนี่ย
คนรู้จัก
คนรู้จักไม่รู้จักอะ
นี่ก็สรุปแล้วก็คือ เดี๋ยวเราต้อง จัดแผงคอใหม่นะครับ
เอาตัวถังไปเช็ค
เอาตัวถังเอาตัวถังไปเช็ค
ดัดตัวถัง
เอาไปดัด
ตั้งศูนย์ใหม่เช็คศูนย์ใหม่
อื ม ก็แค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับช่างตัว
ที่ว่าแตกหนักก็มีไฟเบอร์กับเนี่ยแผงคอคดแค่นั้น
อืม เดี๋ยวพี่ลอง
แล้วก็อีกสำคัญหนึ่งก็สมองคนขับก็สมองคนขับ
What? What the fuck?
ต้องรักษานานหน่อย
สมองตอนนี้ก็ยังคิดถึงแบบซอยนรกก็ยังได้อยู่นะครับช่างตัว
เขาบอกไม่เอาพี่พี่เลอะเลือนมาก
<laughs> โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ที่หนักๆก็คือมีล้อเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วดุมชุดสี นะครับ แล้วก็แผงคอจัดใหม่เลยนะครับ ก็โอเคละ สำหรับวันนี้ โอ้ย
ขอติดตามด้วยว่าจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
ใช่กดติดตามด้วย
เออ
กับคันนี้
ไม่ถ้าถ้าถ้าความสามารถทำไม่ได้ต้องไอช่องขายผมก็ได้นะ
รับรอง <laughs> ทำได้ครับช่างเตยทำได้ครับ
ผมบอกให้อะรถผมต้องกลับมาเดินได้แต่แผลในจิตใจอะมันจะหารักษาหายตอนไหนแค่นั้น
ครับ อ่าอย่างนี้ก็ต้อง
แต่ยิ่งกว่าอกหักไอ้แผลเนี้ยไอ้แผลอกหักแป๊บเดียวได้คนใหม่ก็ลืมแต่ไอ้แผลเนี้ยพอยุกยักยุกไหนนะมันจะ
ใช่ครับ มันจะ
มันจะเออมันจะลอยมา
กำเบรก
มันจะลอยมามันจะยกคันเร่งปล่อยเลย
ก็ ถ้าแผลแบบนี้ก็ต้องให้ทุกคนแบบว่า กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แล้วนะครับผม เพื่อที่แผลใจพี่จะกลับมา ไปกันใหญ่ละ โอเค ก็สำหรับวันนี้ <laughs> ขอบคุณมากครับ
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I.